ในที่สุดคณะกรรมการการเลือกตั้งก็มีมติให้ใบเหลืองหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนื่องจากมีการใส่ร้ายคู่แข่งค่ะซึ่งทางกกต.กทม.ก็เคยยืนยันนะคะว่าการสอบสวนจะไม่ถูกกดดันด้วยคะแนนที่ผู้สมัครได้รับนะคะติดตามได้จากรายงานของทีมข่าว DNN ค่ะ
พระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช 2545 มาตรา 57 มีเนื้อหาห้ามผู้สมัครหรือผู้ใด กระทำการเพื่อจูงใจให้ลงคะแนนเลือกตั้งแก่ตนเองหรือผู้อื่น หรือให้งดเว้นการลงคะแนนเลือกตั้งให้แก่ผู้สมัครผู้ใด โดยเฉพาะในวงเล็บ 5 ที่ห้ามหลอกลวง บังคับ ขู่เข็น ใช้อิทธิพล คุกคามใส่ร้าย หรือจูงใจให้เข้าใจผิดในเรื่องใดอันเกี่ยวกับผู้สมัครใด ถือเป็นหลักการสำคัญที่กกต.กทม.ใช้พิจารณาคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งผู้ว่ากทม.ในครั้งนี้ พลตำรวจโททวีศักดิ์ตู้จินดา ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครระบุว่า พฤติกรรมการหาเสียงที่เข้าข่ายมาตรานี้มีมาตั้งแต่การเลือกตั้งใหญ่ปีพ.ศ. 2554 ซึ่งกกต.จับตาดูมาโดยตลอด โดยการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในครั้งนี้ ก็ได้มีการเตือนผู้สมัครและทีมงานมาเป็นระยะ แต่แล้วกกต.กทม.ก็ได้รับคำร้องที่เป็นความผิดในมาตราที่ได้มีการเตือนให้ระมัดระวังระหว่างการหาเสียง และได้มีการสอบสวนมาตั้งแต่ก่อนการลงคะแนนเลือกตั้ง ขณะนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำหาองค์ประกอบของการใส่ร้ายระหว่างการหาเสียงเลือกตั้ง ทำให้มีผลต่อการได้รับคะแนนเสียง ซึ่งเป็นการปราศัยของคณะ การเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดีย ซึ่งตรวจสอบแล้วพบว่ามีความเกี่ยวพันกับผู้สมัครรายหนึ่ง
แล้วครับก่อนที่จะมีการลงคะแนน เลือกตั้งนะครับก็อยู่ระหว่างขั้นตอนการสอบสวน
ครับ
ปากคำกับหลักฐานประกอบนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งความจริงแล้ว ระหว่างที่หาเสียงกันเนี่ยผมก็เตือนเป็นระยะคงจะทราบนะครับว่าให้ระวังมาตรา
ค่ะ
57 วงเล็บ 5 ของกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นเตือนเป็นระยะ
อืม
แต่ว่าก็ยังมีเหตุที่เป็นหลักฐานที่มาร้องเรียนได้นะครับอันนี้ก็อยู่ใน การพิจารณาของเจ้าหน้าที่ซึ่งจะต้องประมวลขึ้นมาให้เราพิจารณาเป็นเรื่ององค์ประกอบของการใส่ร้ายนะครับ
ครับ
ใส่ร้ายในขณะหาเสียงเลือกตั้งซึ่ง เป็นไปตามมาตรา 57 วงเล็บ 5 แล้วก็ประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้ง ฉบับลงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2551 นะครับ
อืม
อันนี้ที่เป็นข้อห้ามตามข้อ
ค่ะ
6 นะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องข้อเท็จจริงนะครับที่กล่าวเพื่อให้มีผลต่อการ
ครับ
ได้รับคะแนนเสียงสำหรับการโฆษณาหาเสียงเลือกตั้งในวาระต่างๆครับ
ประธานกกต.กทม.ยืนยันว่า คะแนนเสียงที่ผู้สมัครได้รับ ไม่เป็นการกดดันการทำงานของกกต.เพราะกกต.ต้องการให้การเลือกตั้งแต่ละครั้ง มีพัฒนาการตามลำดับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นหรือการเลือกตั้งระดับประเทศ ส่วนการที่นักการเมืองคนหนึ่งระบุว่าการหาเสียงเลือกตั้งที่ผ่านๆมาก็เป็นไปในลักษณะนี้นั้น ถือเป็นเรื่องที่ล้าหลังควรเลิกเพื่อให้ประชาชนได้ซึมซับทางการเมืองที่ถูกต้อง
เหตุการณ์การเลือกตั้งปี 2554 ที่ผ่านมาก็คาบลูกคาบดอกมาหลายทีแล้ว
อืม
เรียนตรงๆนะครับ
ครับ
ตั้งแต่คราวนั้นแล้วเราก็พิจารณากันแล้วเอ๊ะ เมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนแปลงสักทีวิธีการหาเสียงแบบนี้
ครับอืมอืม
ประชาชนก็สับสนหมดเพราะว่าเราต้องการให้ความคิดรู้ความคิดของประชาชนได้พัฒนาเรื่องประชาธิปไตยไปโดยให้เราเนี่ยให้ข้อมูลแล้วประชาชนช่วยกันดู
ครับ อืมอืม
นักเลือกตั้งหรือว่านักการเมืองทั้งหลายในการเข้าสู่อำนาจรัฐเนี่ย
ครับ
คุณจะต้องมีความจริงใจกับประชาชนตั้งแต่เบื้องต้น
อืมอืมครับ
ค่ะ
วิธีการที่ให้ความจริงใจนี่แสดงความจริงใจนี่ไม่ยากหรอกครับปฏิบัติไปตามกฎหมายปฏิบัติไปตาม แนวคิดของการปกครองระบอบประชาธิปไตยให้เข้มข้น อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมเองในฐานะที่มาทำงานด้านนี้เนี่ยอยากจะเห็นครับ
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ผมคิดว่าประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครก็อยากเห็นเหมือนกัน
กกต.กทม.มีเวลาสอบสวนคำร้องคัดค้าน 20 วันหลังได้รับคำร้อง และสามารถขยายระยะเวลาได้2ครั้ง ครั้งละ 15 วัน แต่เนื่องจากการรับรองของกกต.กลางต้องกระทำให้แล้วเสร็จภายใน 30 วันหลังการเลือกตั้ง กกต.กทม.จึงจะจำกัดเวลาตามกรอบ โดยขณะนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องยืนยันว่ามีความพร้อมที่จะมาให้ข้อมูลแล้ว
ผมเรียนกับพี่น้องครับ ว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมคราวนี้ ไม่ใช่เป็นการต่อสู้ระหว่างพงศพัฒน์กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นสงครามชิงเมืองหลวง มันเป็นการเลือกตั้งครั้งที่สำคัญมาก เป็นการเลือกตั้งที่จะชี้อนาคตของประเทศไทย หรือจะพูดได้ว่าเป็นการเลือกตั้ง ที่มีประเทศไทยเป็นเดิมพันก็ยังได้ครับพี่น้องครับ ทำไมผมต้องพูดอย่างนั้น เพราะตอนที่ผมเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง ผมได้เห็นพฤติการของคนกลุ่มนี้ ที่เขามีความคิด ที่จะยึดครองอำนาจประเทศไทยแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เขาใช้วิธีการในการต่อสู้สองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่ง เขาตั้งใจจะทำสงครามประชาชน เป็นสงครามปฏิวัติ ปฏิวัติโดยประชาชน นี่ถ้าเป็นคนบ้าภาษาอังกฤษแบบไอ้เหลิมต้องบอกว่าเขาตั้งใจทำ People Revolution เขาทำอย่างไรครับพี่น้องครับ กำหนดเป้าหมายเสร็จเรียบร้อยประกาศเลยว่าพวกเขา จะยึดประเทศไทยแล้วสร้างรัฐไทยใหม่ขึ้น เขาจะเปลี่ยนประเทศไทยไปเป็นสาธารณรัฐ มีประธานาธิบดีเป็นประมุขของประเทศ ให้ประธานาธิบดีของมันคุมอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ทั้งอำนาจบริหารทั้งอำนาจนิติบัญญัติและอำนาจตุลาการคือศาลทั้งหลาย เขากำหนดไว้แล้วว่าจะมีพรรคการเมืองพรรคเดียวคือพรรคของเขาที่ปกครองประเทศ พี่น้องทั้งหลายครับ ผมขอกราบเรียนย้ำว่า รัฐไทยใหม่ของพวกนี้ ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขที่พวกเราศรัทธาและชื่นชอบ
ไม่ว่าการปราศัยของนายสุเทพเทือกสุบรรณหรือการโพสต์ภาพบนโซเชียลมีเดียของนายสิริโชคโสภา จะเข้าข่ายการกระทำผิดตามมาตรา 57 วงเล็บ 5 ที่ระบุว่าห้ามหลอกลวง บังคับ ขู่เข็น ใช้อิทธิพลคุกคามใส่ร้าย หรือจูงใจให้เข้าใจผิดในเรื่องใดเกี่ยวกับผู้สมัครรายใดหรือไม่ หรือจะมีคำร้องในลักษณะเดียวกันนี้อีกหรือเปล่า แต่คณะกรรมการการเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร ก็ต้องเป็นผู้แบกรับภาระในการลงดาบแรกเพื่อบังคับให้เป็นไปตามกฎหมาย ก่อนที่จะชี้ขาดโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งใหญ่หรือกกต.กลางด้วยการลงดาบสุดท้ายภายในวันที่ 2 เมษายนนี้ ถือเป็นบทพิสูจน์มาตรฐานของกกต.ว่าจะทำให้การเลือกตั้งเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้ประเทศมีพัฒนาการทางการเมือง หรือกกต.จะปล่อยให้นักเลือกตั้งฉวยโอกาสในการหาเสียงสร้างความเกลียดชังยุยงให้ประชาชนแยกขั้วแบ่งข้างกันต่อไป ทีมข่าว DNN รายงาน